เดียว
เครื่องเดียวก็พอดี
เอาเข้ามา ซิ่ง
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ไลฟ์เหรอ
ใช่ครับ
ไม่บอกไม่กล่าว เอาใจ
ตกใจเลย ฉันจะได้นั่งเล่น
จะได้เงียบๆก่อน วางยาฉันพี่ส้มเหมือนกัน
วางยาแม่เกือบพลาด
จบแล้ว
แม่เกือบเล่าเรื่องละคร
อืม สวัสดีครับ
ครับพี่สายครับ ครับ
มีไฟแดงไหม
มี เร็ว ผ่านตลอด ใช่
ครับ
เฉพาะสายสูงเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดอ๋อหยุดรอ
อ๋อ
ทำไม
ขวาครับ อืม ไม่งง
อ่ะพูดคุยหน่อย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ได้ครับ
ไม่เอาค่ะ
อ่ะเปิดคำถามดีกว่าจะได้มีเรื่องคุย เอาแล้ว สวัสดีครับ
ตอนนี้กี่ล้านละล้านเดียว
หมายถึงคนเข้ามาดูใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ถึงยอดวิว
<laughs> ยอดวิว ล้านวิวใช่ ขอบคุณนะครับที่มา ขอบคุณ
พี่บี
นี่เฝ้ารอ
แล้วนึงยังเขินอยู่ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับ
สำหรับ
หนึ่งร้อยล้านวิวใน YouTube นะครับผม
ไม่
<laughs> ขอบคุณนะครับหนึ่ง
สะดุ้งกันใหญ่เลย
หนึ่งล้านสะดุ้งเลยเหรอ
หนึ่งร้อยล้านวิว
หนึ่งล้าน หนึ่งล้านวิวนะครับ teaser ต้นหนชลธีนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนนะครับวันนี้ก็เลย วันนี้มาทำงานก็เลยมาไลฟ์ กันนะครับ แล้วขอบคุณแล้วขอบคุณ
ครับขอบคุณนะครับ ครับขับรถอยู่ครับคุณเลยครับ
ก็ รอกันอีกไม่นานครับ
ไม่นานครับพฤศจิกา
ไม่นานพฤศจิกาเหลืออีกแค่ สิงหากันยาตุลาอีกแค่สี่เดือนครับสี่เดือน
ใช่เหรอจริง
สี่เดือน
เออใช่ใช่
หรืออีกแค่ร้อยยี่สิบวันเองครับร้อยยี่สิบวันเอง ไม่นานมาก
ไม่ติด
อืม ก็จะได้ดูกันแล้ว นะครับ
ถึงตอนนั้นน่าจะประมาณร้อยยี่สิบล้านวิวพอดี
อืมตอนน่าจะ ร้อยยี่สิบล้านวิว อะไรนะ
สัญญาณเน็ตล่มไหมนะกดดูเลย
เหลืออีกสี่
ทางเข้าอยู่ไหนจ๊ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ดูไม่อยู่ซอยนี้
ไม่ว่าจะยังไงเราก็มาตรงเวลา
มีคำถามไหมครับ
มีคำถามไหมครับมีอะไรถามถามมาได้อืม
ถาม khaotung ได้เลยครับ khaotung ตอบ
เขาถามว่า มีคนถามว่า กำลังจะไปไหน
ไปไหน
save live ด้วยนะ ป่าป๊อตแฟนคลับ
ว่าไงจ๊ะ
บอกมาว่า save live ด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยว save ให้นะจ๊ะ
ได้ครับ save ให้ครับ save live
save อะไร
พี่ปอนรักหนูไหมคะ
อะไรนะ
พี่ปอนรักหนูไหมคะ
หนูรักพี่ไหมล่ะ
เฮ้ย อุ้ยหนูรักพี่ไหมล่ะ
อยู่เปลี่ยนเบอร์
อืม คิดถึงแฟนคลับไหมคะ
ระยองอ่ะมาเปิดหน้า
คิดถึงครับ
ไม่มีใครไป
คิดถึง ไม่ได้เจอเลยไม่ได้เจอตั้งแต่
ต้นปีแบบ
ต้นปีเออใช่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 
นานแล้วนะหลายเดือน
นานมาก
มาก
ใช่ เออ
ก็จะหัก
นี่ไงไม่
ที่นี่มีอุ้ยข้าวมันไก่เหรอ
ๆอืม
นี่คืออะไร
เอ
อ๋อ
มันก็จอดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ของเคฮาว
อย่าบอกนะว่าที่
ใช่ใช่
ที่เห็นแฟชั่นเลย
จอดรถไม่มี
ใช่เลย
ดูเขาเก่งกับเขาจอดอย่างนี้ว่ะ
โอ้โห
ว่าจริงพี่ส้ม
เนาะ
แสดงว่าแบบข้างในเต็มหมดแล้วเหรอ
ไม่มีคนเดินห้างเยอะหรอ
ต้องไปดูชั้นบน
นี่ชั้นอะไรแล้วอ่ะ
นี่ชั้นสอง
สอง
ใช่ไหม สองครับ
จอดตรงนี้กันหมดเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้เวลาลงความรู้สึกมันจะคือคือเขา เนี่ยอย่างคันเนี้ย
เก่งไปแล้วอ่ะ
เออเก่ง
เกินไปแล้วนะ
หรือว่า
นั่นเลยจ้ะแม่จ๋า
อาจจะว่าพักพิงก็ไม่พักพิง
ไม่มีที่จอดรถแล้วจ้ะ
อืมจำไม่ได้
มีไหม
มีใครซ่อนอย่างรอ
เฮ้ยมีเขียวอันนึง
เฮ้ยมีเขียบตรงนู้นนะแก โดนต้มอ่ะ
โดนแกล้ง
อ่ามีใครมีบัตรอะไรไหมครับ เอส ซี บี
ติดบิว
อื ม
มีแต่เงินเดือนเข้า
มีแต่เงินออก
เงินเดือนเข้าเงินเดือนออกที่นี่
วันนี้หนึ่งกรุ๊ป
มีใครออกไหมครับ
พี่แท้
มันมืดอ่ะมันมืดหมดเลย อุ้ยไม่ต้องหรอก
ไม่สว่าง
สี่ห้าอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงชั้นไหนอะ
ชั้นเอ็ด
เจียม
ยังไงก็คือ
ขับวนไปค่ะ
เข้าใจความรู้สึกของคนเขาจอดแถวนี้กันหรือยัง เพราะอะไร
โอ้ยนี่สิบอ๋อสิบเอ็ดโอ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สำหรับ
อันต้องกดบัตรเหรออ๋อ
อ๋อตึกพิรัต
ต้องมีบัตร
ไม่ใช่ของตึกพิรัตเหรอ
นี่มี
คนละอันนั้นคนละส่วน
อันนี้ของตึกตึกตึกอะไร
มาถ่ายรูปพี่บอย พี่บอยถามว่าทำอะไร
ตึกอะไร
ครับ
ไม่มีที่จอดอะไรจ้ะ
พี่บอยดูไลฟ์ด้วย
นี่ไง
พี่บอยดูไลฟ์
ไฟติดไม่ออก
พี่บอยดูไลฟ์
ออกไหมคะ
ใช่
วันนี้ไม่เห็นหน้าเลยคิดถึง
ไม่ฝนดูดิ
พี่ส้มคิดถึงพี่บอย
แต่มันนี่นี่อ่ะ
วันนี้ไม่เห็นพี่ส้มเหงา
วันนี้ไม่เจอนะ พี่ส้มเหงา
ไม่มีที่จอดเลย
มีคนเดินมา
ยี่สิบเจ็ดคัน
ทางบนลงจะมีไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่มีที่จอดอยู่ข้างบนกับข้างล่าง บนลงไปข้างล่าง
ข้างล่างไม่น่ามีข้างล่างแบบที่จอดรถน้อยมาก
พี่บอยพี่บอยบอกว่าพี่สวง <laughs> พูดเบาๆหน่อยไม่ใช่พี่สวงพี่บอยพี่ส้ม
เดี๋ยวจะโทรไปหามัน
ไม่มีใครปิดไฟนะครับกำลังวนหาที่จอดรถอยู่
ดูเหมือนมืดๆเหมือนอยู่ในห้อง
<laughs> มันมืดใช่
แต่ไม่ได้อยู่ในห้อง คืออยู่ในรถ หรือว่าเราจะจอดให้เขาเขต
วันนี้เหรอ
อืมเขตเนี่ยเขา
เอ๋
ลองไหม
จะมีไหม
ง่ายแอบครูดู เออเปิดเทอมแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเคยทำอะไรตรงนี้เหรอ
เปิดแล้วเหรอ
สุดยอดเลย ฉันกับเขาตามน้องนนท์ก่อนปะเธอใช่ปะ เขาตามจะลง
ได้ไหม
เข้าใจคำว่ายากเลย เนี่ยนะทำหนึ่งนาทียัง บางอย่าง ถ้าเป็นฉัน
ฉันจอดไม่ได้
ฉันไม่ได้ จบละด้วย เก่งว่ะ
ป่ะเราถึงแล้วนะครับ อ่ะ เราไปคุยก่อน
สวัสดีครับผม
ฝากฝากไว้ก่อนได้ปะ
ได้ได้ได้
อ้าวแยกกันข้างล่างเหรอเขาไม่กลับมาด้วยกันเหรอ
เอาอะไรมึงจะเอาอะไร
อะไรนะครับ
มึงจะเอาอะไร
เปล่าว่ากลับมาด้วยกัน
อ๋อ
สวัสดีจ้า ขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่งร้อยวิวต้นหนชลธีครับผม
อะไรนะหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านไม่ใช่หนึ่งร้อยหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้านวิวนะครับต้นหนชลธี
เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับผม
ใส่แมสด้วยนะ ไว้เจอกันครับ
บ๊ายบาย